30 ธันวาคม 2566 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับน้องยูกิที่วัดหนองคล้า ตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อคืนก็มี Happy New Year ปาร์ตี้เล็กๆ มีการจับฉลากของขวัญปีใหม่ ยูกิแบรนด์ สร้างความสัมพันธ์สมาชิกยูกิแบรนด์นะครับ การทำงานที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน สุขด้วยกันทุกข์ด้วยกัน กว่าจะมีวันนี้มาได้พวกเราผ่านอะไรมาเยอะ สู้ต่อไปครับน้องยูกิบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงยังให้กำลังใจทีมงานอยู่เสมอนะขอรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มาเช็คดวงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าดวงในปี 2567 ปีนักษัตริย์นี้จะเป็นอย่างไร โดยอาจารย์นำเสขบุคคลนะครับผม ปีนักษัตริย์ดวงดีอันดับหนึ่งได้แก่ ปีฉลู ปีมะแม่ 2 ปีด้วยกัน จะมีโอกาสโชคดีเกี่ยวกับการเงิน และความคล่องตัวในการดำเนินชีวิตที่ดีมากขึ้น มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ภาพรวมของชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ช่วงที่ชาวปีฉลูและปีมะแม่จะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จเป็นส่วนมากนะขอรับ ดวงดีอันดับ2ในปีนี้ได้แก่ปีเถาะปีมะเสงระกาและปีกุล มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงาน หรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ดีขึ้นโดดเด่นมาก มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ดวงดีอันดับ3ปีนี้ได้แก่ปีชวดขานมะโรง มะเมีย วอกและจอ ปีนี้จะต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพ ความยุ่งยากมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางขาลง หรือมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเป็นช่วงที่ต้องฟันฝ่าต่อสู้นะขอรับ และมาดูช่วงเศรษฐกิจในปี 2567 กันบ้างนะครับ เรื่องเงินเงินทองทอง คาดว่าจะเติบโต 3.5% ดีขึ้นกว่าปี 2566 เพราะการส่งออกสินค้า การใช้จ่ายภาครัฐจะกลับมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจในปีหน้านะครับก็คือเรื่องของความเร็วของการอนุมัติ ร่างงบประมาณการใช้จ่ายประจำปี 2567 และก็มีการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินดิจิทัล นับว่าเป็นตัวแปรสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก 3 ธุรกิจรุ่งได้แก่ 1. การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แวะตรวจสุขภาพ ปี 2572 เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มรูปแบบนะครับ ธุรกิจรุ่งตัวที่ 2 ก็คือธุรกิจปล่อยคาร์บอนต่ำ ครอบคลุมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน โซลาร์เซลล์ เปิดตลาดคาร์บอนเครดิต ตลาดซื้อขายใบรับรองไฟฟ้าสีเขียว คาดว่าการซื้อขายรถยนต์ไฟฟ้าอาจเพิ่มไม่ต่ำกว่า 10% และการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนขยับขึ้นเป็น 15-20% สินค้ารุ่งตัวที่ 3 นั่นก็คือตู้กดสินค้าอัตโนมัติ คาดว่ารายได้จากผู้ประกอบการขยายเป็น 8-10% ในปี 2567 ก็จะมีสินค้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สินค้าในชีวิตประจำวัน เครื่องดื่ม ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสะดวกสบายของผู้บริโภคในยุคใหม่คนเมือง ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า จงสุขกับชีวิตที่ธรรมดา สิ่งสำคัญของชีวิตคือความเป็นธรรมดาที่ไม่ต้องไปโหยหาอะไรให้มาก จะทำให้เราเหนื่อยกับการตามหาสิ่งนั้นๆ ไม่ต้องอิจฉาคนอื่นเพราะเราไม่มี แต่จงใช้สิ่งที่มีให้คุ้มค่า และพอใจกับความเป็นเราให้มากที่สุด แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะครับ ไม่ต้องไปร้องไห้ ถ้าความรักมันหายไป เพราะการกลับมารักตัวเอง ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีเรื่องหนึ่งที่ธรรมดา ชีวิตคนธรรมดา คือชีวิตที่เจ็บปวดได้ ร้องไห้ได้ หัวเราะ และก็มีความสุขได้เช่นกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปี 2566 ต้อนรับปีใหม่ 2567 ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขกายสบายใจ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะขอรับ กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ